สวัสดีค่ะ มีนาเองค่ะจาก mine สะใภ้ตุรกีนะคะ วันนี้มาชวนทำขนมน้ำชากัน บอกเลยว่ารสชาติเนี่ยหรูหราไฮโซมาก แต่วิธีการทำและส่วนผสมนั้นง่ายนิดเดียวค่ะ มีส่วนผสมหลักแค่ 3 อย่างเท่านั้นเอง ดูเสียงสูงเสียงสูง เดดูความแน่รูปร่างอาจเป็นอย่างนี้ แต่กัดไปคำนึงบอกเลยนะคะว่า เดี๋ยวคนจะถามว่าเธอซื้อมาจากที่ไหนอะทำยังไงอะนี่แต่ใครจะรู้ว่าทำง่ายขนาดนี้ อยากให้ทุกคนลองนะคะ ตัวนี้นะคะมันจะเป็นแบบว่าคล้ายๆกึ่งขนมน้ำชานะคะ หรือว่าเป็นแบบของว่างของฝากอะไรก็ได้ให้ผู้ใหญ่หรือว่าคนที่เราอยากโชว์ skill อะว่าเรารสชาติออกมาแบบเนี้ยเธอทำได้ไหมตอนแรกมีนาคิดว่าจะทำมาคารองค่ะ แต่ว่า จะพูดว่ายังไงดีอะแต่ความที่มีนาอยากใส่อะไรเพิ่มลงไปนิดๆหน่อยๆ เพราะว่ามีนาไม่ชอบรสของไข่ขาวซะทีเดียวไม่ชอบความหวานมันเลี่ยน เลยออกมาเป็นตัวนี้ค่ะ ไม่รู้ว่าจะพูดยังไง อยากให้ทุกคนลองไปเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ ส่วนผสมแค่ 3 อย่างเท่านั้นนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะคะ หลังจากที่โพสต์รูปไปว่าทายซิว่าอะไรเอ่ย ไข่ขาว 3 ฟองค่ะ มีนาใช้ไข่ขาวเบอร์ 2 นะคะ 3 ฟองและ น้ำตาลทรายขาว 1 ถ้วยตวงค่ะ ใส่ลงไปเลย ส่วนผสมแค่ 3 อย่างนะคะ ตีค่ะ ตีจนเขาขึ้นตั้งยอดเนี้ยตั้งยอดอะนะ มีนาลืมบอกจริงๆแล้วอ่ะเราควรจะตีไข่ขาวก่อนนะคะ ให้เขาเป็นฟองเล็กน้อยนะคะ เสร็จแล้วค่อยๆใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ แต่ว่าอันนี้ไหนๆก็พรวดไปแล้วลืมค่ะ ไม่เป็นไรตีเลยแล้วกัน ได้หรือยังเอ่ย ยังค่ะ ต้องตั้งยอดมากกว่านี้นะคะ อันนี้ยังไม่ได้นะคะ เห็นไหมคะ คือต้องมากกว่านี้ ต้องตั้งแบบว่าขึ้นมาแบบเป็นแหลมๆเลยอะยังไม่ได้จ้า อีกสักหน่อย สักหน่อย สักเล็กน้อย อ่ะ ได้แล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ตั้งยอดแหลมปิดเลยเห็นไหม นี่ พอออกมาแล้ว ถ้าทุกคนเห็นนะ เห็นไหม เนี่ยค่ะ เนี่ย พอดึงออกมาปุ๊บ ตั้งยอดแหลมเลย นี่ ปิ๊บ นะคะ เอาตามนี้นะคะ แค่นี้เอง น้ำตาลเนี่ยค่ะ ใครจะใช้เป็นน้ำตาลละเอียดกับมีนาหน่อยก็ได้นะ หลายท่านบอกว่าทำเมอแรงใช่ไหม ใช่ แต่เมอแรงธรรมดาเราไม่ทำ มีนาเป็นคนไม่ชอบกินเมอแรง แต่ไปเจอมาสูตรหนึ่ง อ้าว ทำเมอแรงนี่นา แต่เธอไม่ใช่เมอแรงธรรมดา งั้นฉันควรเติมอันนี้เติมอันนี้ได้ อะไรอย่างเงี้ย นี่นะคะ แล้วก็เป็นอย่างนี้ฮะ มะพร้าวค่ะ มะพร้าวสีขาวแบบเนี้ยเนี่ย อย่างเงี้ย มะพร้าวขาวๆอย่างเงี้ย มะพร้าวอบขาวๆอย่างเงี้ยค่ะ ใครไม่รู้ไปซื้อที่ไหนนะคะ ก็ inbox ไปที่เพจได้เลยค่ะ เดี๋ยวมีแอดมินตอบกลับที่เพจมีขายนะจ๊ะ หรือว่าหาซื้อได้ตามอินเทอร์เน็ตทั่วไป มะพร้าวแบบนี้ใส่ไป 170 กรัม นี่ 50 กรัม นี่ 100 กรัม นี่ถุงละ 50 กรัมนะ เป็น 100 แล้วนะ อ่ะ 150 กรัมก่อน คนค่ะ อร่อยนะจ๊ะ ยิ่งใส่ถั่วพิตาชิโอนะคะ สีเขียวๆนะยิ่งอร่อย จะบอกเลยนะว่าทำง่ายดูหรูหราไฮโซ และทำขายก็ได้ พอเอิญมีนาถั่วพิตาชิโอหมด ถ้าถั่วพิตาชิโอมีนะ บอกเลยว่าสวยกว่านี้อีก อ่ะ 150 กรัมก็ได้ เพราะว่าเราใช้ไข่เบอร์ 2 ใครใช้ไข่เบอร์ 1 นะคะ ใส่มะพร้าวคั่วไปประมาณ 170 กรัมนะคะ ขอให้ได้เนื้อแบบนี้ เนื้อข้นๆอย่างเงี้ยค่ะ คือกลบเมอแรงไปทั้งหมดเลยเห็นไหม เนื้อข้นๆแบบนี้ แต่ว่ามีนาอยากได้กลิ่นของส้มด้วย จะเป็นเปลือกส้มเปลือกมะนาวก็ได้แล้ว แต่คือเราสามารถอะค่ะ สามารถทำได้อะ สามารถเพิ่มอะไรลงไปก็ได้ที่เราชอบอะค่ะ มีนาก็อยากจะใส่ลงไป เพราะว่าสุดท้ายแล้วมีนาจะราดด้วยช็อกโกแลต ช็อกโกแลตกับส้มเนี่ยเขาเข้ากัน ที่ขูดไอเนี่ยมันใช้ดีมากอะเพิ่งซื้อมาใหม่ ถึงว่าทำไมเมืองนอกก็ชอบใช้กันแบบนี้ นี่เป็นไง รูดปื๊ดออก เห็นไหม ส้ม1ลูก เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็คน เราก็จะได้อโรมา อโรมาก็คือกลิ่นส้มไปในปริยาย เสร็จแล้วจ้ะ แค่นี้จริงๆ ส่วนผสมแค่3อย่างนะคะ ไข่ขาวนะคะ น้ำตาลและมะพร้าวค่ะ มะพร้าว ส้มนี่เราคิดเป็น option เสริมนะ เราจะใส่ถุงบีบนะคะ ใส่ถุงบีบเลย ถ้าสมมติว่าอุ๊ยตายแล้วมะพร้าวเยอะไป มันบีบไม่ได้นะคะ ไม่มีถุงบีบทำอย่างไร ใช้ช้อนค่ะ ช้อน2อันเนี่ยตักตะล่อมตะล่อมนะคะ แล้วก็วางลงไปให้มันเป็นลูกกลมๆ หรือตีไข่ขาวเพิ่มอีกสัก1ฟอง แล้วก็ใส่ผสมลงไป ไม่มีปัญหา อ่ะเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปบีบให้มันเป็นลูกๆกัน อบแล้วนะคะ เดี๋ยวเอาไปอบที่ไฟ 150 องศานะคะ ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมอย่างที่บอกนะ พออบไปสักพักเนี่ยค่ะ ข้างบนเนี่ยเขามีสีเหลืองลุ้นเหลืองนวลๆนะ ปิดไฟบนเปิดไฟล่างอบต่อค่ะ ให้ข้างล่างเนี่ยมีสีเหลืองนะคะ ก็คือแบบให้ข้างล่างเนี่ยเขาแบบเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆนะคะ อย่างนั้นแหละ อบยาวไปค่ะ 150 องศาระหว่างรออบนะคะ แล้วก็เอาดาร์กช็อกโกแลตเนี่ยแหละค่ะ ใส่ถุงก็แกะถุงร้อนก็ได้นะ ถุงบีบอะไรก็ได้ค่ะ อย่างเงี้ย เสร็จแล้วเอาไปจุ่มในน้ำร้อน น้ำที่เราต้มเดือดแล้วนะคะ เสร็จแล้วปิดแก๊สค่ะ เอาตัวเนี้ยจุ่มเอาไว้ เพราะว่าช็อกโกแลตเขาจะได้ละลายไง มัดปากไว้แบบนี้นะคะ นี่ มัดปากไว้แบบนี้นะ แล้วก็ไปจุ่มในน้ำร้อน หอมมากอะหอมมาก ตอนนี้มีนาอบไปแล้วนะคะ ประมาณ 25 นาทีก็ยังหอมมากอยู่เพราะเราอบไฟอ่อนไง ก็เมอแรงนั่นแหละ แต่ว่าจะมีตัวมะพร้าวนะคะ มีครีมชีสนะ แล้วก็มีส้มบอกเลยว่าอร่อยมาก อร่อยกว่าเมอแรงอีก ลองทำกันดูนะคะ ง่ายๆ อบเสร็จแล้วนะคะ ประมาณ 25 นะคะ 25-28 นาทีเห็นไหมนี่ค่ะ เขาจะเป็นแบบว่าสีเขาจะแบบอ่อนๆอ่ะ แล้วก็ก้นเขาจะเป็นแบบนี้ คือตอนนี้ตอนอบมาเนี่ย ยังไม่เย็นเนี่ยเขาจะนิ่มนะคะ นี่เห็นไหมคะว่าก้นเขาจะเป็นแบบนี้ แต่ว่าพอเราปิดเตาอบแล้วนะคะ เราคาไว้ในเตาอบเลยค่ะ ปิดเตาอบแล้วนะ ประมาณเนี่ยให้สีเขาเป็นแบบเนี้ย เขาจะยุบตัวลงนิดเดียวค่ะ เพราะว่าข้างในเขาเป็นไข่ขาวไง นิดเดียวเท่านั้นเองที่เขาจะยุบตัวนะคะ เราปิดเตาอบแล้ว เราทิ้งเขาไว้ในเตาอบเลยค่ะ แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ จนเตาอบเย็น หรือว่าเตาอบอุ่นๆ ค่อยเอาออกมานะคะ ตามนี้เลยนะ นี่นะคะ หลังจากที่เราอบแล้วก็ทิ้งไว้ในเตาอบเรียบร้อยแล้วออกมาแล้วค่ะ เห็นไหมเราก็จะมาจุ่มเนี่ยค่ะช็อกโกแลต ดาร์กช็อกโกแลตที่มีนาละลายเอาไว้นะคะ ละลายยังไง เอาไปตุ๋นกับน้ำค่ะ จุ่มมาครึ่งหนึ่งใช้สีอะไรก็ได้แค่นี้เอง แล้วก็วาง แล้วก็เอาอีกอันมาค่ะ นี่นะคะ ช็อกโกแลตที่เราละลายไว้แล้วนะคะ เอาช็อกโกแลตใส่ถ้วยเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ต้มน้ำร้อน เสร็จแล้วพอน้ำเดือดนะคะ ก็หรี่ไฟ เอาตัวถ้วยเนี่ยวางไว้บนไอน้ำร้อนอ่ะ เขาก็จะละลายของเขาเอง จุ่มแบบนี้ มีนาก็จะมีตัวช็อกโกแลตที่เราไปละลายมาแล้วค่ะ เป็นช็อกโกแลตนมหรืออะไรก็ได้นะคะ มีนาใช้ดาร์กช็อกโกแลต ราดลงไปแบบนี้ครึ่งหนึ่ง ใช้สีอะไรก็ได้นะคะ ตกแต่งด้วยส้มแห้งค่ะ มีนามีส้มแห้งอยู่นี่ ส้มแห้งค่ะ ก็ส้มเอามาฝานเป็นบางๆธรรมดาค่ะ เราไปอบแห้ง จะตกแต่งด้วยส้มแห้งหรือไม่ตกแต่งก็ได้ เป็นยังไงเอ่ย ไม่ต้องตกแต่งก็ได้ค่ะ ส้มแห้ง อร่อยมากค่ะ เห็นไหมคะ ในชั้นเขาจะมีแบบ มีเปลือกส้มอยู่หน่อยนึง เฮ้ย มือสั่น <laughs> มือสั่นไหว แก่แล้วค่ะ มือสั่นไหว เดี๋ยวขอจับนิดนึง เนี่ยค่ะ เขาจะมีแบบ มีความเป็นแบบ อร่อยอะ บอกเลยนี่ อร่อยที่สุดใน3โลก <laughs> จะบิให้ดูทำเป็นของฝากนะคะ บอกเลยว่ามันจะเป็นอะไรที่รสชาติมันหรูมาก เดี๋ยวคราวหน้ามีนาจะใส่ถั่วพิสตาชิโอให้ดู เดี๋ยวมีนาจะทำเป็นแบบว่ามีถั่วพิสตาชิโอนะคะ ข้างในจะบอกว่ารสชาติเนี่ยขายได้ทีนะ กิโลละประมาณ 400-500 บาทเลยนะ บอกเลย ที่ตุรกีขายกิโลละ100 ลีรา ช็อกโกแลตเขาแห้งแล้วนะ นี่ไง แห้งอยู่ตัวแล้วค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ข้างล่างเป็นแบบนี้ หาแพ็กเกจใส่สวยๆนะคะ แล้วก็ จะออกมาดูน่ารักเลยแหละ